แล้วก็หน่วยงานรัฐนะครับเข้าไปตรวจสอบ
อืม
โดยเฉพาะ ไปทำเขาเรียกว่าเขื่อนปิดกั้นขวางทางน้ำทั้งไม่ว่าจะเป็นที่โบนันซ่าที่
ทางน้ำ
คิริมายานะครับ
รู้สึกที่ราชบุรีก็ดำเนินการคดีเรื่องนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วกรณีเนี้ย มันก็มีการปิดกั้นทางน้ำเหมือนกัน
ทางน้ำ ครับ
แล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานระดับในท้องที่จะอ้างว่าไม่เห็นมีอะไรผิด
ครับ
มันเป็นไปได้ไงนะครับ
งั้นถ้าเป็นผู้ประกอบการเมื่อประชาชนค้านแย้งแบบนี้มีคดีลักษณะแบบนี้ฟ้องกันไปก็ยังไงชาวบ้านก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
ครับไม่ยอม
ทางออกที่อยากจะได้
ทางออกที่อยากจะได้
มากที่สุด
อยากให้เขาอยู่ในที่ที่เขาเก็บปัจจุบันเนี่ยแล้วชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อน
อืม อืม อยู่ในที่ของเขา
ครับปัจจุบันนี้เขา
ให้รักษาสภาพ
อยู่ใน นิคมอุตสาหกรรมเขาอยู่ในแหล่ง
ให้ไปอยู่ในแหล่งนิคมอุตสาหกรรมเสีย
เขา ไม่ใช่มาอยู่นอกนิคมอุตสาหกรรมแบบนี้
อืม
ครับ ที่มันเดือดร้อนครับเห็นสภาพพื้นที่ก็ถ้ามีจิตสำนึกก็
ถ้าบอกผ่านไปที่ผู้ประกอบการได้จะบอกยังไงครับ
ครับ บอกให้ไปอยู่ในอุตสาหกรรมไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
กลับไปอยู่ในนิคมเถอะ
ครับที่เขาเก็บเดิมแล้วก็ชาวบ้านจะได้อยู่กันตามปกติสุข
อืม
ไม่มีตังค์เดี๋ยวไปยืมป่ายืมพิธีกรยืมอาจารย์ชาย
เออเออก็ยังช่วยเหลือ
อืม
ครับ
กันได้
ครับช่วยเหลือกันได้
อืม อืม
แต่แม่ทำไมอยู่งี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันหมดแล้วครับ
อืม
อืม
อันนี้พูดถึงผู้ประกอบการละ
ขอความเห็นใจครับขอความเห็นใจเลยผู้ประกอบการ
อืมครับ ครับ
ยกมือไหว้ครับ
อืม <laughs> ถ้าบอกทางผู้บริหารท้องถิ่น จะบอกยังไงครับนายกอบตอบจอะไรทั้งหลายเนี่ย
โอ้ยบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
อืม
บอกซะบอกจนเกลียดหน้าผมหมดแล้วครับ
อืม
ผมบอกเลยว่าให้ช่วยพยาบาลที่เขาก็อ้างมาว่าในข้อกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้
อืม
ผมไปร้องเรียนอบตร้องเรียนอำเภอไปถึงผู้ว่าก็ว่าผมอะ มโนภาพไปเองมันจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้แต่ที่ระยองอยู่หลับทุกวันเนี่ยคนระยองมโนภาพหรือเปล่าครับมาตะพูดไปดูสิ
อืม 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 อืม
น้ำกินได้ไหม
ครับ
น้ำใต้ดินกินไม่ได้น้ำป้าไม่ได้กินน้ำดินกินไม่ได้ที่ระยองลองไปดูครับ
อืม ครับ
ของจริง กินไม่ได้เลยทุกวันนี่น้ำแค่น้ำดื่มน้ำกินก็ต้องซื้อเป็นบางบ้านก็ต้องซื้อ
ครับ
ก็คนระยองรู้ดีว่าไอ้การที่ว่าอุตสาหกรรมเขาไปทำเนี่ย
งั้นถ้า
ที่ว่าร่ำรวยนักรวยนะเนี่ยคนระยองไม่เคยรวยเลยครับมีรวยจริงๆคือรวยโรคภัยไข้เจ็บ
อืม อืมแล้วก็เอารายได้ซึ่งไม่ใช่ของประชาชนชาวระยองมายัดให้ว่าเป็นรายได้
ใช่ครับ
ของชาวระยอง
นี่ครับ สิ่งที่ผมเจ็บปวดมากที่สุดเลยเนี่ย
เจ็บปวดมากรายได้หลอก
รายได้ GDP
รายได้เทียม
เฉลี่ย GDP ระยองนี่ล้านบาทต่อปีต่อคนต่อหัว
อืม
มีรายได้ที่เฉลี่ย
มันรายได้ของใคร
รับตาเขียนครับพวกที่เฉลี่ยรับตาเขียนผมคนระยองนะไม่เคยเห็นหรอก
อืม อืม อืม
สองลึงยังไม่เห็นเลย แล้วไปเฉลี่ยกัน
ซึ่งเข้าใจว่าท่านผู้ชมก็จะเห็นคล้ายๆกัน
คนระยอง
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนระยองจะมีรายได้คนละล้าน
โอ้ยเอาที่ไหนมา
เดือนเกือบแสนก็รวยอาจารย์
อืม
ผมก็
เฉลี่ยให้ซะจนกลายเป็น
ถ้ารวยถึงนั้นแล้วผมจะมาคัดค้านทำไมครับเอาก็
โอ้ ครับ
อืม
เอาเงินทองมาให้ผมก็หลับตรงนี้ไม่ดีกว่าเลยจะได้รวยรวยที่ยังเขาทำแล้วเขารวยเขาทำแล้วเรารวยเราขายก็ทำไม่ดีกว่าเลยครับ
ครับ งั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือคนที่เป็นผู้รับผิดชอบท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยขอให้เชื่อชาวบ้านบ้างเถอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าหาว่าชาวบ้านไปมโนภาพเลย
นี่
ครับ
อืม
ประเด็นที่สุดประเด็นที่ถูกเลยคือ ให้ผู้รักษากฎหมาย เจ้าของโรงงาน
ครับ
ผู้นำท้องถิ่นต่างๆฟังชาวบ้านมั่ง
ครับ
ไม่ใช่ว่า
ครับ
กูเอาไปให้แล้วกูถูกกฎหมาย
ครับ
อ้างแต่กฎหมายกูถูกกฎหมายอย่างเดียวถามว่าถ้าผมมีที่ติดอยู่วัดติดโรงเรียนนะผมไปเลี้ยงหมูสัก100 ตัว400-500 ตัวเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันสมควรไหม
ครับ
โดยจิตสำนึกผมก็ไม่ควร
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยก็ซื้อมาเมื่อ20 ปีที่แล้ว
ครับ
เขาซื้อทิ้งไว้รู้ดิเขาไม่ได้มาอยู่เลยนะ
ครับ
อยู่ๆก็มาสร้างแล้วเขาเลยรู้ยังว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างไอ้ที่
อืม
ครับ
รอบข้างเนี่ยคุณอยู่คุณจะเอากิจการคุณเข้าไปตั้งโป๊กอยู่กลางพื้นที่เขา
ครับ
กูได้คนที่ไม่ได้ถามความคิดเห็นของชาวบ้านเลยว่าถ้าผมสร้างแล้วคุณจะเดือดร้อนอะไร
อืม
ครับ
แล้วเพื่อชาวบ้านเขาขัดข้านปั๊บคุณก็อยากจะมาขอเป็นยูเป็นผีเป็นน้องแต่ถามว่าคุณยูผีแบบน้องแล้วคุณทำแบบเนี้ย
อืม แล้วถ้าเป็นพี่เป็นน้องมาฟ้องกันแบบนี้เนี่ยมันควรจะทำหรือไม่
พี่น้องก็ฟ้องกันอย่างเงี้ยเลยครับพี่น้องก็ฟ้องกันอย่างเงี้ยเลยครับ
ถามผู้ประกอบการด้วยแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับผู้ประกอบการทำไมถึงจะมาฟ้องพี่น้องกันอย่างเงี้ยแล้วจะมาอยู่เป็นญาติดีกันอ่ะ
อืม อืม
ทำไมพี่น้องก็ทำกันอย่างเงี้ยเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นชัดว่าพูดเอาแต่ได้
ใช่ครับพูดเอาแต่ได้
ซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรมกับประชาชน
เขาบอกว่าเขาจะสร้างความเจริญให้หมู่บ้าน
ครับ
ผมยังไม่รู้ว่าความเจริญตรงไหนจะหาเขามา
อืม
ไอ้โรงพยาบาล ตำบลเราก็มีอยู่แล้วไอ้ร้านค้าที่จะให้เราไปขายในร้านค้าแล้วเขาว่า
ครับ ก็มีอยู่แล้ว
ไอ้ร้านค้ามันเราก็ซื้อถูกวันนี้คนจะซื้อน้อยอยู่แล้ว
อืม อย่าหลอกกันเลย
อย่าหลอกกันเลยครับ
อืมกับประเภทอย่างนี้
ไอ้เรื่องที่ว่าบ้านเราไม่คนระยองยังพอมีตังค์ซื้อกินเองได้ไม่ถึงขั้นว่าต้องไปขอโรงอาหารคนจีนแล้วครับ
ครับถ้าจริงๆแล้วเจ้าที่ท้องถิ่นเราไม่หวังหรือหวังไม่ได้เนี่ย เราจะเรียกร้องจากใครจะขอร้องจากใครครับ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านนายก
ครับขอให้ลงไปจัดทีมงานที่ว่า
มือแน่ๆ
มือแน่ๆเลยครับลงไปดูตรวจสอบของจริงเลยแหละผมจะยืนชี้จุดให้เลยว่าตรงเนี้ยพื้นที่ของเขา
ขอทีมโบนันซ่ามาได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
มาจัดการตรงนี้ซะเลยให้มันชัดเจน
ขอดูให้ผมหน่อยเพราะว่าผมเดือดร้อนจริงๆผมหอบกันมาจากระยองมาถึงกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าไม่รู้จะมีที่ไม่มีที่ไปแล้วเลยได้ทันทนายศรีสุวรรณจันยานี่แหละที่ยังได้ช่วยบ้าง
อืม ครับ ครับ ครับ
ผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้าง
ครับ
ในบางครั้งแต่ผมก็อยากจะได้พึ่งของ ทีมนายก
ครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ครับมันอยากได้มืออาชีพนี้มาทำเพราะมีการร้องเรียนไปที่ท่าน หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลแล้วด้วย
ใช่แล้วครับ
ว่าตรงนี้เดือดร้อนอย่างไรบ้าง
ครับ ครับอยากให้ ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ลงไปดูของจริงเลยว่าเราเดือดร้อนจริงหรือไม่หรือเรามโนภาพคิดไปเองอย่างที่เขาคิด
ครับ ครับ ทางนู้นล่ะครับถ้าจะบอกท่านนายกจะขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยจะขอให้ช่วยเหลือยังไง
มาถึงแล้วเอาเลย
เอาครับเชิญเลยครับ อยากให้ช่วยเหลือยังไง
อ่าเอาสิ
จากตัวจริงเสียงจริง
อ่านั่นแหละ อ่าช่วยหน่อย
ครับ
อยากให้นายกมาดูลงมาดูพวกเรามั่งค่ะ
อืม
พอ
ดูยังไงฮะดูยังไง
มาดูแลแบบว่า ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นที่ ทำกินของเราอ่ะ
อืม
เราไม่อยากให้โรงงานเกิดอะค่ะ
อืม ครับเอาอีกท่านหนึ่งครับเอาอีกท่านหนึ่ง
อ้าว อีกสักท่านสองท่านฮะ
เชิญครับ
ช่วยกันหน่อย
คือให้เสียงจริงๆเนี่ยออกไปถึงผู้ที่ รับผิดชอบว่าผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยน่าจะทำอะไรกับเรื่องเหล่านี้ได้บ้าง
ครับ บ้านบ้านป้าทำอะไรทำสวนอะไร
ทำสวนค่ะ
ทำสวนอะไรครับ
สวนอะไรครับ
สวนมังคุดค่ะ
สวนมังคุด
ครับ แล้วถ้ามีกิจการนี้มีโกดังนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
น้ำค่ะ
น้ำ
ก็ใช้น้ำคลองอยู่ค่ะ
หมายถึงน้ำ อ๋อครับ
น้ำ
ตอนนี้น้ำได้ใช้ไหม
ค่ะยังใช้อยู่ค่ะ
ครับ
ไหวแห้งแล้วค่ะ
อ๋อแห้งหมดแล้ว
น้ำแห้งแล้ว
แห้งหมดแล้ว
อยากให้ท่านนายกช่วยอะไรครับ อยากให้ท่านนายกช่วยอะไร
อยากให้นายกลงมาดูแลชาวบ้านมั่งค่ะ
อืม
ครับ
ว่าเราเดือดร้อนกัน
อืม
ครับ
ถ้าเขาสั่งโรงงานได้เนี่ยผลไม้เมืองระยองไม่มีค่ะ
อืม
ของดีบ้านแรงไม่มีค่ะ
อืม
<laughs>
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ โกดังจะขึ้นนี่ใกล้รอยพระบาทด้วย
อืม
มีรอยพระบาทอยู่ใกล้
ครับ
อืม
แค่ประมาณไม่ กิโลฟ้าเอง
อืม
อืม
ไก่วัด
ชาวบ้านเขากลัว
ใกล้วัดซึ่งเป็นที่
ห่างจากวัดนี่ประมาณกิโลเนี่ย
ชาวบ้านเคารพนับถือกันอยู่
เพราะว่าวันพระในชาวบ้านเขาจะไปทำบุญกันเนี่ยเกิด
ใช่
มันกลัวเกิด
เจอ
อยากให้นายก
อันตราย
รถบรรทุกเจอ
ลงมาดูมั่ง
อืม
มาเห็นรอยพระบาทที่ว่าสวยรู้ไหม
อืม
อืม
ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ฝากนะครับ
ครับ
ก็มีคำถามจากท่านผู้ชมคุณมงคลบุรีรัมย์บอกว่า ความผิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเท่าที่ได้ฟังมาแล้วก็สาธารณสุขเนี่ยอยากให้ทุกส่วนราชการต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะกฎหมายตอนนี้เนี่ยจะให้นายกอบต.รับผิดชอบคนเดียวทำให้การเรียกร้องค่าเสียหายทำได้ยาก
ครับ
ตรงนี้เห็นว่ายังไงครับ
ก็คือ
จริงๆเราต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว
การแบ่งบริหารราชการแผ่นดินเขาก็กำหนดไว้ชัดเจนแล้วมีระดับของการบังคับบัญชา
ครับ
มีข้าราชการส่วนกลางกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ภูมิภาคก็มี ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีนายอำเภอ
ครับ
นะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
ทำหน้าที่ดูแลในระดับที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดนะครับก็คืออบต.นะครับในเขตเทศบาลก็คือนายกเทศมนตรีนั้น
ครับ
ถ้ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละชุมชนเนี่ยมันพ้นไปจากคนที่ใกล้ชิดชาวบ้านมากที่สุดไม่ได้ครับก็คือท่านนายกอบต.
อืม ครับ ท่านคงเรียกไม่พ้น
ท่านนายกอบต.ก็มีทีมงานก็คือสอบต.ซึ่งก็ประจำอยู่ในแต่ละชุมชนในแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นอบต.ก็หมู่บ้านละ2คนนะครับเทศบาลก็อาจจะ1คนนะครับมันก็ต้องร้องเรียนไปยังตัวแทนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชิด
ครับ
ที่สุดแล้วในพรบ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเขาก็กำหนดอำนาจหน้าที่ของ นายกอบต.ของอบต.เนี่ยสามารถที่ช่วยแก้ไขปัญหาหรือทำ ส่งเสริมการทำมาหากินของชาวบ้านอย่างไรได้บ้างในขณะเดียวกันเนี่ยในพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ
ครับ
สู่ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่าอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นณวันนี้เนี่ยมันมหาศาลนะครับ
ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดงั้น ทุกลมหายใจของชาวบ้านตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับนอนเนี่ยต้องอยู่กับวิถีชีวิตที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลจะต้องดูแลอยู่แล้วฉะนั้นจะไปโบ้ยว่าหน่วยงานอื่นที่อยู่ไกลลิบบ้องนี่จะต้องมาดูแลผมคิดว่ามันใช่แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยต้องเป็นปากเป็นเสียงเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดช่วยหน่วยงานภาครัฐในการที่ช่วยดูช่วยแลต่างๆว่ามันมีสิ่งใดที่ไม่ชอบมาพากล
ครับ อืม ครับ
มันมีสิ่งใดที่ผิดปกติจะได้บอกตัวแทนของชาวบ้านผ่านไปยังหน่วยงานที่ระดับเหนือขึ้นไปนะครับเป็นต้น
ครับ แสดงว่าอำนาจตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นนายกอบตเนี่ยยังไงก็เลี่ยงไม่พ้นแต่สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือต้องศึกษาให้กว้างขวางมากขึ้นในแง่กฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วการที่ประชาชนจะใช้แค่สิทธิ์ในโฉนดที่ดินแล้วก็ทำอะไรก็ได้เนี่ย
ครับ
ในวันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับจริงๆจริงๆท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ก็สามารถที่จะมีนิติกรของตัวเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยปลัด
ครับ
นะครับปลัดอบตปลัดเทศบาลเนี่ยก็ต้องจบนิติศาสตร์อยู่แล้วหรือไม่ก็จบรัฐศาสตร์มาซึ่งก็ต้องเรียนกฎหมายมาเช่นกัน
อบต ครับ ครับ ครับ
งั้นมันจะปฏิเสธว่าจะไม่รู้ข้อกฎหมายอะไรใดๆไม่ได้นะครับท่านนายกไม่จำเป็นที่จะต้องจบกฎหมายมานะครับท่านอาจจะจบป
อืม
.4 ป .6 หรือปริญญาใดๆมาก็ได้แต่ว่าท่านอาจถ้าท่านไม่มีความรู้ท่านก็สามารถแต่งตั้งที่ปรึกษา
ครับ
มาทำงานมาช่วยทำงานแต่งตั้งรองนายกซึ่งมีความรู้ความสามารถมาช่วยทำงานก็สามารถทำได้ไม่ใช่ไปแต่งตั้งกระเป๋าเงินหรือนายทุนหรือผู้ประกอบการซึ่งไม่มีความรู้มาช่วยทำงานมันก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองแล้วก็ภาพพจน์หรือภาพลักษณ์ของท่านด้วย
ครับ ครับถ้าเป็นกรณีที่นายกอบตอาจจะขอให้สมาคมไปเป็นที่ปรึกษาในกรณีที่บางกรณีต้องคุยกับผู้ประกอบการเนี่ยเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย แนวทางของสมาคม
ปกติผม
ครับ
ให้คำปรึกษา กับทุกหน่วยงาน
ครับ
ทุกท้องถิ่นทั่วประเทศอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ให้คำปรึกษารวมทั้งผู้ประกอบการด้วย
อืม
ไม่ใช่ผมไปไล่ฟ้องท้องถิ่นไม่ไล่ฟ้องหน่วยงานราชการไล่ฟ้องผู้ประกอบการนะครับคือ
ไม่ใช่เรื่องสนุกใช่ไหมครับ
แม้แต่คนที่ผมฟ้องเนี่ยนะครับหากเขาต้องการให้ผม
หาทางออกอืม
ให้คำปรึกษาหาทางออกผมก็แนะนำ
อืม
ข้อแนะนำที่ดีและเป็นประโยชน์และหาทางออกร่วมกันก็เกิดประสบผลสำเร็จมาเยอะแยะแล้วนะครับไม่ใช่ผมจะไปพิฆาตฟาดฟันอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ผมมีคำแนะนำข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แล้วสามารถนำไปสู่วินวิน ร่วมกันทั้งสองฝ่ายได้ด้วย
งั้นถ้าเป็นรัฐบาลมองเห็นแนวทางตรงนี้ออกมาคล้ายๆกันหมดแล้วชาวบ้านที่ต่อสู้ก็ต้อง รับภาระอะไรมากมายเนี่ย
ครับ
ถ้าจะให้เรื่องเหล่านี้มันสั้นเข้าแล้วทำให้เรื่องราวมันจบ โดยเร็วเนี่ยท่านนายกมีอำนาจอยู่
ครับ
คิดว่าน่าจะทำลักษณะยังไงครับ
ผมคิดว่านายกอาจจะไม่จำเป็นต้องลงไปเองสั่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นมือเป็นไม้เป็นกลไกของท่านนายกอยู่แล้วเนี่ยนะครับผ่านซึ่งชาวบ้านก็ไปร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอยู่แล้วเนี่ยครับข้อมูลทุกอย่างนะวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านจะ
ครับ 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 ทราบดีครับ
acting หรือ action ออกมาดำเนินการในการแก้ไขปัญหากับลูกบ้านท่านหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองถ้าท่านดำเนินการเนี่ยนะครับใช้อำนาจตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการลงไปเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าท่านอาจจะไม่อยากเอามือไปซุกหีบหรือไปดำเนินการใดๆต่างหาก
ครับ ครับ
หรือจะไปรอเกษียณก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจท่าน ผู้ว่าคนปัจจุบันนี่จะมารอเกษียณที่ระยองหรือเปล่า
ครับงั้นดีที่สุดเวลานี้ก็คือถอนเรื่องฟ้องชาวบ้านเสียแล้วก็มานั่งคุยกันซะชัดเจน
ครับ ใช่ครับ
หรือไม่ยกเลิกโครงการไป
แบบเดิมๆที่ชาวบ้านในยุคสมัย 2504 ก็ทำกันก็คือ
ครับ
นั่งจับเข่าคุยกัน
ตีกลองประชุมเลยแล้วก็คุยกันไปด้วยใจต่อใจ
ใช่ครับ จับเข่าคุยกันนะฮะเอาปัญหาที่มาเอามาแบมาคุยมาแลกเปลี่ยนแล้วก็หาข้อสรุปร่วมกันผมคิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ยจะเกิดประโยชน์แล้วก็มีทางออกร่วมกันชาวบ้านก็พอใจผู้ประกอบการก็อาจจะพอใจ
ครับ ครับ
ถอยกันคนละก้าว ถ้าใช้มาตรการวันนี้คุณฟ้องผมผมก็ฟ้องคุณคุณฟ้องผมผมก็ฟ้องคุณ
ครับ ครับ
คุณมาผมถอยคุณถอยผมลุกเนี่ยผมคิดว่าไม่มีทาง
ครับ
อย่างไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกครับ
งั้นการอยู่ร่วมกัน
ผมเชื่อมั่นว่าคนบ้านแรงเนี่ยเอาจริง
จากการที่ฟังดูท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นด้วยกับท่านนายกสมาคม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับมีอะไรสักเล็กน้อยไหมครับ
ค่ะ ก็อยากให
กับเรื่องการลงพื้นที่
้อุตสาหกรรมหรือโรงงานเนี่ยอยู่ร่วมกับชุมชนได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ลงมาคุยกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
มันจะพัฒนาไปด้วยกันได้มากกว่า
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ยินดีครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแสดงความคิดความเห็นและคิดว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนตัวแทนสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนายกสมาคม ก็ได้พูดหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าการพัฒนาใดๆก็ตามจะต้องเป็นการพัฒนาที่ส่งเสริมชุมชน ไม่ใช่ทำร้ายชุมชนและการพูดคุยกับประชาชนตรงไปตรงมาจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดโดยเฉพาะรัฐบาลซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ในเวลานี้นะครับและนี่คือรายการสามัคคีประชาชนในภาคของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นเป้าหมายสุดท้ายของการบริหารราชการแผ่นดินวันนี้เวลาของรายการหมดลงนะครับผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง 13 สยามไทยผู้ร่วมรายการทุกท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ